สวัสดีครับ เคยเห็น อาการแบบนี้กันไหมครับ ใบห่อ นี่ ห่อแบบนี้ เห็นไหมครับ เกิดจากสาเหตุอะไรรู้ไหมฮะ คือต้นสตรอเบอรี่เนี่ย คายน้ำไวนะครับ คายน้ำเร็วเกินไปฮะ เลยทำให้ใบมันห่อ สาเหตุ มันอากาศบ้านเรามันร้อนนะฮะ มันเลยทำให้ต้นสตรอเบอรี่เนี่ย มันได้รับผลกระทบอันนี้ มันก็ทำให้คายน้ำไว ใบมันก็เลยห่อเป็นแบบนี้ฮะ ก็ถ้าเกิด มีเวลาแล้วก็รดน้ำบ่อยๆนะฮะ วิธีแก้ไขก็คือ รดน้ำบ่อยๆ ก็รดน้ำคือว่าเราดูที่ดินให้ดินมันชุ่มนะฮะ เอาแค่ดินชุ่มพอ คือถ้าจะรดแค่ดิน รดบ่อยเนี่ย เอาแค่ดินชุ่มนะ ไม่ใช่ว่ารดให้จนแบบว่า เยอะนานอะไรมากมายไปขนาดนั้นนะ มันก็จะทำให้รากเน่านะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่ แก้ไขได้ง่ายๆ นี่ครับ ถุงพลาสติก นี่ จริงๆถุงพลาสติกเนี่ยเราจะเลือกใช้ แบบถุงดำก็ได้ หรือถุงใสๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามาป้องกัน ไม่ให้ น้ำ จากต้นสตรอเบอรี่เนี่ยมันระเหยได้ไวนะครับ นี่ รดน้ำเสร็จแล้วก็เอาถุงคลุมไว้อย่างนี้ คลุมไปเลย นี่ครับ เราก็หาเชือกมัด ตรงนี้ไว้อย่างนี้ เหตุผลที่ผมไม่ใช้ถุงดำเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ถุงดำเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอาการของใบมันฮะ ว่ามันเป็นแบบไหน ผมจึงเลือกใช้ถุงใสๆ อย่างนี้เราจะได้สังเกตอาการได้ แล้ว ถ้าต้นมัน สมบูรณ์ดีแล้วเนี่ย เราค่อยออก สังเกตจากที่ใบนะฮะ ถ้าเราทำแบบนี้แล้ว เอาเข้าร่มด้วยนะครับ ให้โดนแสงแบบลำไร อย่าเพิ่งให้โดนแบบไปโดนแดดนะฮะ ถ้าเราคุมแบบนี้แล้วฮะ มันจะช่วยทำให้ น้ำในเนี้ย น้ำจากต้นสตรอเบอรี่เนี่ยระเหยได้ช้าลงนะครับ คือกันอันนี้มันจะเป็นไอน้ำมันจะเกาะในถุงเนี่ย น้ำก็อยู่ในเนี้ย อยู่ในถุงนี้แหละครับ อย่างเงี้ยถุงใสมันก็ทำให้เราเห็นว่า ว่าใบมันจะเป็นแบบไหนนะฮะถ้าถุงดำนี่เราจะมองไม่เห็นเลย มันก็แก้ไขได้อย่างนี้แหละครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าใครมีนอกวิธีแก้ไขนอกจากนี้ก็แนะนำมาใต้คลิปได้นะครับ ผมก็ เอาวิธีง่ายๆมาแนะนำให้รู้จักให้รู้วิธีทำกันนะฮะ ก็เรา ก็รดน้ำแล้วก็ค่อยคุมนะครับ ถ้าเกิดเรารดแล้วเนี่ย มันยังดินมันยังชุ่มอยู่แล้วก็มองอย่างนี้เราก็เห็นแล้วครับว่าดินข้างล่างมันชุ่มเราก็ไม่ต้อง ลด ก็จะลดก็เราจะเอาถุงออก ก็ต่อเมื่อดิน เราเห็นว่าดินมันเริ่มแห้งเราถึงจะลดไปนะให้มันชุ่มแล้วก็เอาถุงปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็มัดเชือกข้างล่าง แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ แก้ไขเรื่องใบห่อได้นะครับแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็อย่าให้เพิ่งให้โดนแดดนะครับเอาเข้าไว้ในร่มก่อนให้โดนแดดแบบให้โดนแสงแบบลำไรลำไรนะฮะ นี่ครับง่ายๆเลย โอเคครับมาแนะนำ เพียงเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็ติดตามกันนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ